อ่ะ บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่ 07 วันพุธที่ 22 ตุลา 2568 มื้อวันจันทร์ที่ 20 เอ้า อันนี้คือผลมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออก 80 กับ 74 ของปู่ 07 นั่นเข้าแต่เลขวิ่ง จับคู่บ่เข้า เลขวิ่งเข้า 8 เข้าตัวเน้นอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็น 18 ซะ อันนี้มันเป็น 37 ซะเนาะพี่น้อง เลขมันออกกัน 80 กับ 74 ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงทั้งบนทั้งล่าง บ่เข้าพี่น้อง หลุด แต่ว่าเลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่นี่ เลขวิ่งเข้าตัวเน้นของปู่อยู่ เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะ จากแนว เอ้ย บ่แม่นปู่เนาะ ไอ้เซียนผาสุกคือหายไปหลายงวดแล้ว พ่อเพิ่นบ่สำบายเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งข่าวเอฟซี บางคนเพิ่นก็มักเลขพ่อเพิ่นมันบ่หลายคู่ พ่อเพิ่นบ่สำบาย ยังบ่ได้หายอยู่พี่น้อง คันสำบาย คันเพิ่นไข้แล้วเพิ่นก็สิให้คือเก่า วันพุธ 22 ปู่ 07 วิ่งบนล่าง 7 7กับ8ผู้เน้นที่7เด่น7รอง8 27 28 26 37 38 36 47โอ้มื้อวันจันทร์มันออก74ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่มักก็ตัดเนาะพี่น้อง48 46 เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นยังเน้นติด 7 27 37 47 นี่แหละตัวปู่เน้น ติด 8 นี่เป็นตัวกันเป็นตัวรองดอกนี่ ติด 8 นี่ ถ้าพี่น้องมักหลัก 6 ก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ เอาพี่น้องเอา วันพุธที่ 22 ตุลา 2568 ลาวปู่ 07 วิ่ง 7 กับ 8 ปู่เน้น 7 27 37 47 28 38 48 29 39 49 ส่วนตัวเน้นกับ 27 37 47 แล้วพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน นี่ ลายมือของปู่มีสัญลักษณ์ มีโลโก้พร้อม เอาแคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม